แนวคิดในการที่จะจัดกิจกรรมสวดมนต์นะคะ ซึ่งเริ่มกิจกรรมไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นครั้งแรกนะคะ ซึ่งหลังจากที่ได้จัดเป็นครั้งแรกคุณอนุชานาคาสายรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะได้เปิดเผยว่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นวันแรกค่ะที่รัฐบาลได้กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระมหากษัตริย์นะคะโดยทุกจังหวัดก็พร้อมใจกันจัดกิจกรรมร่วมกันนะคะแล้วก็รวมถึงเป็นการเสริมสร้างสิริมงคลให้กับตนเองและครอบครัวด้วยและเชื่อว่าหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาจะมีส่วนช่วยจรรโลงจิตใจก่อให้เกิดความสงบสุขในสังคมสำหรับในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นได้กำหนดพิธีจัดขึ้นที่อาคารร้อยปีวัดบวรนิเวศราชวรวิหารค่ะโดยมีเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์เจ้าวาดวัดบวรนิเวศราชวรวิหารประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็มีพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากนะคะสำหรับในต่างจังหวัดนั้นก็มีด้วยเช่นเดียวกันค่ะอย่างเช่นที่ จังหวัดปทุมธานีนะคะก็มีการจัดขึ้นที่วัดสุวรรณบำรุงราชวรารามค่ะอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีนะคะกำหนดจัดกิจกรรมเป็นโครงการจิตอาสาวิถีธรรมเข้าวัดวันเสาร์ค่ะภายใต้โครงการวัดประชารัฐสร้างสุขมีพระธรรมรัตนาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดปทุมธานีเจ้าวาดวัดเขียนเขตเป็นประธานฝ่ายสงฆ์แล้วก็มีพุทธศาสนิกชนเป็นจำนวนมากนะคะที่สุรินทร์ค่ะก็มีการจัดพิธีที่วัดศาลาลอยพระอารามหลวงนะคะมีพุทธศาสนิกชนชาวสุรินทร์ร่วมกันสวดมนต์ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์ส่วนที่ลำพูนค่ะจัดขึ้นที่วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหารมีพระศรีธรรมโสพลรองเจ้าคณะจังหวัดลำพูนเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ที่เชียงใหม่ก็เช่นเดียวกันนะคะก็ชาวเชียงใหม่ก็พร้อมใจกันร่วมพิธีสวดพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับแผ่นดิน แล้วก็ ที่ พระวิหารหลวงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะคะในวันที่ห้าธันวาคมนี้ค่ะที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะห้าธันวาคมค่ะก็จะมีงานด้วยนะคะที่พระวิหารหลวงวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะคะโดยจะมีพระเทพปริยัติเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่เจ้าอาวาสวัดเจ็ดยอดเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ด้วยนะคะในโอกาสนี้ค่ะขอเชิญชวนรัฐบาลขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์โดยพร้อมเพรียงกันในทุกวันเสาร์จนถึงวันที่ห้าธันวาคมนะคะตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาเป็นต้นไปที่วัดใกล้บ้านของท่านค่ะ
ครับเรื่องของ คณะกรรมการปรองดองนี่นะครับก็ ก็เดินหน้าไปนะครับแต่นี้ว่ารูปแบบของคณะกรรมการ